I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจลุ้นมันมั่นใจไปกับ แอท แปด เค เบ็ท แอดไลน์ ไอ ดี แอท แปด เค เบ็ท สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ฟาบริซิโอ โรมาโนมาดับฝันแฟนบอลหงแดงกาบี้จะไม่ย้ายออกจากบาร์เซโลนาและเขากำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดเร็วๆนี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับกูรูทางด้านการย้ายทีมก็ได้มาทวิตข้อความล่าสุดบนทวิตเตอร์ของเขานะครับโดยระบุว่าสโมสรบาร์เซโลนากำลังเตรียมที่จะยื่นสัญญาฉบับใหม่ระยะยาวถึง ห้า ปีให้กับกาบี้กองกลางทีมชาติสเปนในวัย สิบเจ็ด ปีที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับนำทีมชาติสเปนในศึกฟุตบอลเนชั่นลีกในเวลานี้พร้อมบอกว่าการเพิ่มสัญญาผูกมัด ห้า ปีนั้นจะทำให้นักเตะรายนี้ไม่ได้ย้ายออกจากสโมสรไปไหนและทางบาร์เซโลนาก็กำลังจะเพิ่มค่าเหนื่อยอีกเกือบสองเท่าให้กับนักเตะรายนี้อีกด้วย โดยเป็นที่รู้กันดีนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นกำลังให้ความสนใจกาบี้กองกลางชาวสเปนรายนี้เป็นอย่างมากหลังจากที่สัญญาของนักเตะรายนี้กำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งหากรอจนถึงช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้าแล้วแล้วก็ค่าตัวของเขาก็จะถูกลงเป็นอย่างมากและมีโอกาสสูงมากที่ทางบาร์เซโลนาจะถูกบังคับขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมเพื่อแลกกับเงินค่าตัวก้อนโตนะครับโดยที่ผ่านมานั้นครับลิเวอร์พูลกำลังจับจ้องในดีลนี้อยู่เป็นอย่างมากและพร้อมที่จะจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวน ห้าสิบ ล้านยูโรหรือประมาณ สี่สิบสอง ล้านปอนด์เพื่อหวังคว้าตัวนักเตะในวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้เข้าสู่ทีมแอนฟิลด์แต่ดูเหมือนว่าความหวังของลิเวอร์พูลได้พังทลายลงไปในทันทีเมื่อทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมาพูดว่ากาบี้ไม่มีทางย้ายออกจากสโมสรบาร์เซโลนาและเขากำลังจะต่อสัญญาฉบับใหม่ ห้า ปีกับต้นสังกัดพร้อมกับได้รับเงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกด้วยซึ่งคำพูดนี้เองทำให้พอจะมองภาพออกนะครับว่าลิเวอร์พูลน่าจะหมดหวังในดีลนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยความหวังสุดท้ายของทีมหงแดงนั้นอาจจะยังอยู่ที่ท่าทีและคำตอบของกาบี้ว่าจะไปเจียดการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรและเลือกย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ๆกับต้นสังกัดใหม่หรือไม่เพราะถ้ากาบี้ยังยืนยันว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมบาร์เซโลนาต่อไปแล้วแล้วก็ก็เท่ากับว่าเดี๋ยวนี้ก็อาจจะจบลงไปในทันทีตั้งแต่ลิเวอร์พูลยังไม่ทันเริ่มต้นเปิดโต๊ะเจรจาเพราะยังไม่ถึงช่วงที่ตลาดซื้อขายเปิดทำการโดยทางนั้นเจมี่ เรดแนปนะครับก็เคยออกมาสัมภาษณ์ทำนองยกย่องว่ากาบี้เป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลควรเรียบซื้อตัวเข้ามาสู่ทีมโดยด่วนเพราะนักเตะรายนี้กำลังจะกลายเป็นนักเตะระดับโลกในอนาคตอันใกล้นี้พร้อมทั้งยืนยันว่าผมมีความรู้สึกขนลุกเป็นอย่างมากที่เห็นนักเตะในวัย สิบเจ็ด ปีลงสนามกับทีมชาติสเปนชุดใหญ่ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกและเป็นตัวหลักในแผงกองกลางของทีมซึ่งแน่นอนว่าหาได้ยากมากสำหรับนักเตะในวัยขนาดนี้ที่จะได้เป็นกลางหลักของทีมในอายุขนาดนี้เพราะขนาดผมและสตีเวน เจอร์ราร์ดยังทำแบบนี้ไม่ได้เลยดังนั้นลิเวอร์พูลจะได้รับประโยชน์เป็นอย่างมากถ้าหากสามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จนะครับ ทักษิณชินวัตรนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีกล่าวในช่อง ซี เอ อาร์ อี คิดเคลื่อนไทยในช่วงค่ำวันที่ สิบสอง ตุลาคมโดยตอนหนึ่งย้อนถึงสมัยที่มีกระแสข่าวว่าจะซื้อหงส์แดงลิเวอร์พูลในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่มีเสียงคัดค้านเนื่องจากวันมีปัญหาเรื่องการพนันฟุตบอล ตอนนั้นมีคนมาบอกกับผมว่าลิเวอร์พูลจะขายผมก็ดีใจตื่นเต้นและผมก็ชอบลิเวอร์พูลอยู่แล้วก่อนที่จะไปซื้อแมนเชสเตอร์ซิตี้ผมก็เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลเราอยากจะให้คนไทยเป็นเจ้าของตอนนั้นคุมกองสลากกองสลากก็น่าจะชวนคนไทยมาอย่างการเล่นหวยครั้งหนึ่งรายได้เยอะแยะไปหมดบังเอิญมีคนเข้ามาห้ามว่าอย่าทำเลยมันเป็นการพนันอย่างนั้นอย่างนี้คือมองมิติเดียวคนนั้นชื่อจำลองศรีเมืองตอนนั้นยังดีกันอยู่บอกผมว่าอย่าไปทำมันเลยมันเป็นการพนันเอาฟุตบอลมาคนไทยก็แทงบอลกันอีก เจอราร์ดติดโผผลสำรวจแฟนบอลสาลิกาดงนิวคาสเซิลอยากได้เป็นนายใหญ่คุมทัพคนใหม่ The Athletic นะครับสื่อของเกาะอังกฤษได้จัดทำแบบสำรวจแฟนบอลสาลิกาดงนิวคาสเซิลว่าต้องการให้ใครมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่หากปลดสตีฟบูธออกแล้วโดยกองเชียร์สาลิกาดงอยากได้มากที่สุดก็คืออันดับที่หนึ่งอันโตนิโอคอนเต้อดีตกุนซือของเชลซีที่เทคะแนนโหวตถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่มีสตีเวนเจอราร์ดตำนานลิเวอร์พูลติดมาอยู่ในโผอันดับที่ห้าอีกด้วย ส่วนทางด้านราฟาเอลเบนิเตสส่วนทางด้านราฟาเอลเบนิเตสกุนซือชาวสเปนิชตามมาเป็นเต็งสองที่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หลังเคยทำงานเอาไว้ถูกใจแฟนบอลนิวคาสเซิลช่วงที่มากุมบังเหียนระหว่างปี สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเก้า โดยผลโหวตแฟนบอลนิวคาสเซิลออกมานะครับว่าอยากได้ใครเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขา เต็งหนึ่งอันโตนิโอคอนเต้ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สอง ราฟาเอลเบนิเตส ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สาม แบรนดอนโรเจอร์ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่ เอ็ดดี้ฮาว สิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้า สตีเวนจูราร์ด สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ หก เซเดดินซีดานที่ สองเปอร์เซ็นต์ สรุปทีมชาติเจ็ดนักเตะลิเวอร์พูลลงเล่นในวันอังคารนักเตะลิเวอร์พูลรวมเจ็ดคนนะครับลงเล่นในโปรแกรมทีมชาติเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยมีชัยชนะสำหรับซาดิโอมาเน่แอนดี้โรเบร์ตสันทาคุมิมินามิโนะและเควินเคลเลเฮอร์ มินามิโนะลงเล่นเจ็ดสิบแปดนาทีในเกมที่ญี่ปุ่นเก็บชัยชนะเหนือออสเตรเลีย สองหนึ่ง ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกและมีส่วนสำคัญในการสร้างโอกาสทำประตูแรกของโอทานากะ ขณะที่เคลเลเฮอร์เก็บ clean sheet ในเกมที่พบกับสาธารณรัฐไอร์แลนด์เอาชนะกาตาร์ไป สี่ศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่อง ส่วนในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโรเบร์ตสันกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ก็เก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งหมู่เกาะแฟโรในขณะที่เซเนกัลของมาเน่ก็เอาชนะนามิเบีย สามหนึ่ง ขณะที่จอร์แดนแฮนสันลุกจากมานั่งสำรองหลังจากที่นาทีที่ เจ็ดสิบหก ที่เวมบลีย์สเตเดียมในเกมที่อังกฤษเสมอกับฮังการี หนึ่งหนึ่ง แต่มันเป็นค่ำคืนที่น่าผิดหวังสำหรับคอสตาสซามิกาสและนาบีเกตาโดยเกตาลงเล่นเกมที่กินีแพ้ต่อมาร็อกโก หนึ่งสี่ และฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนแอฟริกาในขณะที่กรีดของซามิกาสพ่ายในเกมเยือนสวีเดน สองศูนย์ นะครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh,
แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลตั้งฉายาให้คอสตาส ซิมิกัสชื่อว่ากรีดสเกลเซอร์ ผมชอบที่แฟนๆเรียกกันแบบนี้นะครับบางครั้งผมก็ได้ยินตอนที่ผมกำลังลงเล่นอยู่ในสนามมันมีความสุขมากๆมันทำให้ผมมีพลังเพิ่มขึ้นเลย เพราะได้รู้ว่าแฟนบอลคอยสนับสนุนผมอยู่มันทำให้ผมมีพลังงานในการเติมเกมขึ้นมาทำเกมรุกคอสตาส ซิมิกัสพูดถึงฉายาที่แฟนๆตั้งฉายาให้กับเขาว่ากรีดสเกลเซอร์ ส่วนทางด้านความภาคภูมิใจของพ่อแม่หรือว่าครอบครัวของคอสตาส ซิมิกัสภูมิใจในตัวของคอสตาส ซิมิกัสมากที่ได้สวมเสื้อลิเวอร์พูลโดยคอสตาส ซิมิกัสบอกว่าครอบครัวของเขาภูมิใจในตัวเขาที่ได้เป็นส่วนหนึ่งทีมลิเวอร์พูล นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นนะครับของวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะฮะ
Oh, oh. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.